ยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art ห้า วันแบบจัดเต็ม ทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะ และบันเทิง โดยรูปแบบของสาระบันเทิง พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ โยธกาจุลบลรายงานตัวค่ะ ในวันจันทร์แบบนี้แหละค่ะ ต้นสัปดาห์นะคะ แต่หลายคนนะอาจจะสงสัยนะคะ ว่าวันนี้นะทำไมถึงไม่มีอาจารย์เต้ เนื่องจากในวันพรุ่งนี้นะคะ เรามีการสับนะคะ เป็นวันอังคารจะเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์วัฒนธรรม แต่วันนี้เป็นวัน Behind the Scene ค่ะ และโยจะพามาพบกับนิทรรศการต้องบอกว่าชิคมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญวันนี้แขกรับเชิญโยมีถึงสองท่านด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับนะคะ คุณพรประเสริฐยามาสกินะคะ และคุณดิษพงษ์บุญสนองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอ่อ behind the scene นิทรรศการนะคะ เพิ่งเปิดไปเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมคะ ขอแสดงความยินดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คงจะต้องถามคุณเลียวนะคะ คุณเลียวเป็นภัณฑารักษ์และเป็นผู้ก่อตั้ง hippocampus ด้วย อ่า นะคะ แกพูดถึงแกลเลอรี่แห่งนี้หน่อยค่ะ
เอ่อแกลเลอรี่อ่า hippocampus แกลเลอรี่นะครับอยู่อยู่ที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
เอ่อตัวแกลเลอรี่เนี่ยเอ่อเราเปิดมาจริงๆเปิดมาได้ ถ้านับวันแรกที่เปิดเลยเนี่ยน่าจะประมาณ ได้เก้าปีแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็มีช่วงเวลาที่เราหยุดพักในช่วงอ่าโควิดไปหลายปีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเราเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับก็
ค่ะ
ก็ได้ย้ายพื้นที่ขยายพื้นที่ขึ้นนิดหนึ่งครับตามที่คุณโยเคยเคยมาที่เป็น
อือหือ ค่ะ
ตัวแกลเลอรี่ hippocampus เนี่ยมันคือเอ่อชื่อของสมองความจำส่วน
ค่ะ
ระยะยาว เพราะฉะนั้นงานงานแต่ละงานที่เราจะเลือกมาเนี่ยครับเราจะจะพูดถึงความทรงจำในชีวิตของเรา
ค่ะ
นะครับเหมือนเหมือนกับ
ค่ะ
exhibition ครั้งเนี้ยเราก็เลือกจากจาก
ค่ะ
ไอเดียของศิลปินว่าเขาพูดถึงความทรงจำ แล้วซึ่งมันสอดคล้องกับตัวตัวความเป็นมาของ hippocampus ของแกลเลอรี่เรา เราก็เลย
ค่ะ
มีความน่าสนใจก็เลยนำเสนอตัวศิลปินคุณดิฐพงษ์บุญสนองนะครับ
ค่ะ คราวนี้ว่าคุณดิษพงษ์คะในฐานะของศิลปินนะคะ อยากจะถามถึงเรื่องราวของนิทรรศการครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับ
มันมีจุดเริ่มต้นจากอะไรคะ
คือผมปกติผมทำงานศิลปะมามาสักพักใหญ่แล้วล่ะครับเพราะว่าก็อายุประมาณหนึ่งทีนี้ผมต้องการที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนเนื้อหาเปลี่ยนเทคนิคงานนี่ก็เลยค้นหาว่าเราเออเราเราจะเราจะทำเกี่ยวกับอะไรดีเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
คือค้นหาว่าตัวเองอ่ะทำไมถึงมาเรียนศิลปะชอบศิลปะก็ค้นไปจนถึงว่าตอนเด็กๆอ่ะเราชอบวาดอ่าการ์ตูนชอบวาดอะไรที่เป็นมาแรงบันดาลใจมาจากเอ่อความทรงแรงบันดาลใจจากการ์ตูนจากสิ่งที่เราชอบตอนเด็กก็เลยนึกย้อนไปถึงตอนนั้นแล้วก็เลยแบบเออตอนนั้นเราวาดรูปได้อย่างมีความสุขอย่างอ่าเรามีความสุขที่จะทำมันเราก็เลยเลยรู้สึกว่าเราน่าจะเอาเรื่องพวกนี้มากลับมาทำอีกครั้งแต่ว่าเป็นพูดกลับไปว่าเราพูดนึกถึงเหตุการณ์ณวันนั้นนะครับก็เลยโยงถึงเป็นตัวที่เป็นการ์ตูนต่างๆที่อยู่ในช่วงเวลาที่ผมยังเด็กอยู่ช่วงนั้นครับเป็นที่มาที่ไป
อืม ค่ะ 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 คราวคราวนี้คุณดิษพงศ์กับคุณเรียนเนี่ยอ่ารู้จักกันได้ยังไงคะ เพราะว่าโอ้โหอยู่ต้องเชียงดาวเนาะอืม
อ่าจริงๆเป็นเพื่อนเรียนที่มหาลัยเดียวกันคณะเดียวกันรุ่น
ครับใช่ครับ
เออ
เดียวกันนะ
เอ๊ะลูกศิษย์อาจารย์เจงใช่ไหมคะเนี่ย
อ่า
ใช่ครับ
อ่าของใช่ใช่ใช่ครับแต่ของเขาของเขารู้สึกโดยตรงเพราะว่าเขาเรียนศิลปะไทยผมเรียน painting
อ๋อ
อ่าก็แต่ว่ารู้จักอาจารย์ครับ
ค่ะ คราวนี้ว่าออกเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ แล้วก็คุณเลยเห็นเห็นงานของเพื่อนแล้วก็เลยชวนมาหรือว่ายังไงคะ
ครับผม
เออจริงๆแล้วงานงานคุณเซฟนะครับเขาตั้งแต่สมัยเรียนนะครับเขามีความโดดเด่นเรื่องของการใช้เทคนิคการ drawing ครับพอดีแล้วว่าเราเราก็ติดตามงานกันมาเรื่อยๆครับเพราะว่าคุณเซฟก็ยังทำงานศิลปะต่อเนื่องพอผมเห็นงานเทคนิค
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
drawing ล่าสุดของเขาเนี่ยมันมีความน่าสนใจมันมี stroke ของเส้นมีความบรรยากาศของสีที่ฝันฝันหน่อยครับเราก็เลยน่าสนใจแล้วด้วยเนื้อหาที่แกเขียนเนี่ยมันก็ดึงความทรงจำเราเหมือนกันเพราะว่าไอ้ตัวหมัดเทพเจ้าดาวเหนือนะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนศิลปะของผมเหมือนกันก็เลยเฮ้ยเราชอบมันเป็นเรื่องความทรง
ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ
<laughs>
จำด้วยก็เลย
<laughs>
ใจครับเลยชวนเลยครับ
นี่ คุณรู้เปล่าว่าหมัดเทพเจ้าดาวเหนือใครชอบ อาจารย์เจงค่ะ
อ้าว
โยเคย
อ๋อ
อาจารย์เจง
ถามว่าจริงจริงๆเพราะว่าโยเคยถามอาจารย์ว่าเออเออเดี๋ยวจะทำอาร์ตทอยอะไรอย่างเงี้ยเคยถามอาจารย์ว่าอาจารย์คะถ้าให้เลือกเป็นอาจารย์จะเลือกเป็นอะไรก็บอกว่าอยากเป็น เอ่อไม่ใช่ดาวเหนือแกอยากเอาอยากเป็นหน้ากากเสือไม่ใช่ดาวเหนือแกอยากเป็นหน้ากากเสือเออ
อ่า อ
นั่นนะคะอาจารย์เจงก็เลยบอกว่าเออเนี่ยพอเห็นอันนี้ใช่ไหมคะตอนแรกเห็นนิทรรศการเนี้ยจากจากในส่วนของที่ของคุณเลียวก่อนแหละอืมนะคะก็เป็นนักโปรโมทที่ดีมากเลยลงฟีดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นแล้วเราก็สนใจแล้วจนจนกระทั่งเลยทักมาแล้วก็เลยคิดว่าเราต้องมานั่งคุยแล้วนิทรรศการนี้
ืม
เพราะว่ามันมันสามารถให้ความรู้สึกของของความทรงจำได้จริงๆนะคะ
ครับ
และแล้วอย่างจะถามถามนิดนึงค่ะในส่วนของศิลปินเนี่ยก่อนหน้านี้ค่ะในรูปแบบของงานก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบนี้นะคะเป็นงานในลักษณะแบบไหนคะ
เอ่อก่อนหน้านี้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ เกี่ยวกับเรื่องเวลาเรื่องแบบร่องรอยแห่งกาลเวลาเรื่องความเสื่อมสลายอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะวาดเป็นสีน้ำมันบนแผ่นสังกะสีอะครับอ่าวาดเป็นตึก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
subject จะเป็นตึกเป็นอะไรแล้วก็มีทั้งคนอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้มันทำมานานสักพักแล้วผมก็เริ่มแบบค้นหาอยากจะทำอะไรที่ใหม่ๆขึ้นมาบ้างครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ใหม่ๆสำหรับตัวผมเองนะ
ค่ะ คือการที่ศิลปินคนหนึ่งทำงานมาเป็นระยะเวลาพอสมควรนานเลยแล้วจะต้องมาเปลี่ยนสไตล์ของตัวเองเนี่ย
ครับ ครับ
อันนั้นน่ะใช้ใช้จุดเปลี่ยนอะไรมาคิดว่าเราต้องเปลี่ยนล่ะคะ
ความรู้สึกล้วนๆเลยครับสำหรับผม ใช่เพราะเรารู้สึกว่าเราทำแบบเดิมแล้วมันมันไม่อยากไม่ค่อยจะมีความสุขที่จะจะหยิบพู่กันขึ้นมาทำแล้วเรารู้สึกแบบ
ค่ะ
อืมมัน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 แค่ได้สวยงามแต่ความรู้สึกในงานมันจะไม่ส่งผ่านไปถึงเท่าไหร่แหละครับเพราะว่าเรา เอ่อมันเริ่มซ้ำอะครับนะครับมนุษย์ผมว่าบางทีก็จะเริ่มเบื่อเราก็รู้สึกเอ๊ะเราจะเปลี่ยนไปอะไรดีนี่ก็เริ่มส่วนตัวผมเนี่ยเริ่มจากหาเทคนิคก่อนเพราะว่าถนัดเรื่องทำเทคนิคต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นสังกะสีตัดด้วยน้ำกรดนะครับหาจากรุ่นพี่อันนี้ผมก็เทคนิคนี้ก็ได้มาจากเพื่อนกันนี่แหละครับเขาเคยทำตอนสมัยเรียนผมรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจอ่าเดี๋ยวโชว์เลยนี่ผมแชร์อันนี้
ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะ อ่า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 โชว์โอ้
นี่คือแปลงที่ผมใช้ทำอันนี้อันเดียวเลยนะครับ <laughs> ก็คือ
ค่ะ อ่าฮะ
มันจะมีความหยาบใหญ่ ให้ detail ไม่ได้ผมต้องการแบบเออมามาใช้ไงครับแล้วก็พอดีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยสายตาคืออะไรที่มันเล็กๆมากเขียนลำบากผมอยากจะเขียนอะไรมันใหญ่ๆหยาบๆหน่อยมันก็ผนวกกับเรื่องราวที่เราเริ่มกลับไปค้นหาว่าเอ้ยเราชอบศิลปะเพราะอะไรอย่างที่เคยอย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกก็คือกลับไปนึกถึงว่าตอนเด็กเราทำอะไรที่มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละครับก็คือความทรงจำเกี่ยวกับการ์ตูนกับอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ออกมาเป็นเป็นงานชุดนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณเลียวคะในฐานะของภัณฑารักษ์ใช่ไหมคะได้ได้มีการวางสโคปของงานไว้ไหมคะว่าอยากจะให้มันออกมาเป็นรูปแบบไหนและมีต้องงานกี่ชิ้นและเรื่องราวมีอะไรบ้างคะ
อ๋อคือตอนเริ่มแรกที่ที่จะเลือกคุณดิฐพงศ์อะครับก็คือเห็นงานแกก่อนเห็นความเป็นการ์ตูนแกแล้วก็ก็เลยถามแกว่าเอองานซีรีส์เนี้ยคุณดิฐพงศ์เขาทำไว้กี่ชิ้นนะครับคุณเซฟทำไว้กี่ชิ้นคุณเซฟก็ส่งงานให้ดูพอเราดูปุ๊บเนี่ยมัน
ค่ะ
การ์ตูนมันเชื่อมโยง เอ่อยุคสมัยมันมันอยู่ใน cover เกือบหมดนะครับคือครอบคลุมยุคสมัย
ค่ะ
ของของจินตนาการของเราเกือบหมดแล้วเราก็รู้สึกว่า
อ่าฮะ
การ์ตูนแต่ละเรื่องที่ที่คุณเซฟเขียนเนี่ย การ์ตูนยุคนั้นนะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันมันให้ inspiration หลายอย่างให้จินตนาการให้
ค่ะ
ให้เอ่อ ความ มุมมองในแง่ดีของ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 มนุษย์นะครับเราก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ยเราเอาเอาทั้งหมดเลยแกมีเจ็ดชิ้นถึงแม้ว่าสเปซเราจะเล็กเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ชิ้นจะค่อนข้างใหญ่เราก็เอ๊ะเราต้องจัดการให้ได้พอเอามาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตอนตอนที่ผมคุยกับ ผู้จัดการส่วนตัวผม <laughs> คุณพิมธิดาเนี่ย
<laughs> อ๋อค่ะ
คือว่า เราต้องมองแล้วว่าแกลเลอรี่เนี่ยมันคือหน้าการ์ตูนมันไม่ใช่ผนัง
ค่ะ
เราอยากจะจัดให้เหมือนช่องการ์ตูนครับวางเป็นช่องช่องช่อง
ค่ะ
อืม
เหมือนเราอ่านการ์ตูน
อ๋อ
การ์ตูนเวลาเราอ่านช่องมันไม่ได้เสมอกันหมดมีช่องเล็กช่องใหญ่อะไรนะครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจัดการได้
ใช่ใช่
เราเอาหมดเลยแล้วเราก็เอามาทำให้มันพอเข้าไปในแกลเลอรี่เราเนี่ยเรารู้สึกหลงเข้าไปอยู่ในหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่งแต่ในเล่มนั้นมีหลายเรื่องที่ที่ที่เรา
ค่ะ ค่ะ
สามารถ relate กับมันหรือ inspiration กับมันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ประมาณนั้น
แล้วพอเอามาติดตั้งแล้วได้ดังใจเลยไหมคะ
เหมือนเลยครับคือพอพอคนเข้าไปปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาไปเล่นกับกับตัวการ์ตูน มีความสนุกอยู่ในนั้นมีบรรยากาศของการพูดคุย
ค่ะ
บางคนเหมือนกับหลงเข้าไปแล้วก็เอ๊ะนี่มันอะไรนี่มันอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามัน วันเปิดนิทรรศการเนี่ยมันมีอ่ามีคนหลาย หลายรุ่นนะครับมีรุ่นเด็กๆที่เขาไม่ทันแต่พอเขาเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาเก็ตได้เลยเขามีความสนุกกับ
ค่ะ อ่าฮะ
กับไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นในในสเปซนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ประมาณ
คือจริงๆแล้วการที่สเปซไม่ใหญ่เนี่ยมันก็มีมีอีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้เรารู้สึกว่าได้อบอุ่นแล้วก็อยู่รายล้อมด้วยด้วยผลงานศิลปะ
ใช่ครับ
นะคะ
ใช่ครับมัน impact มากครับ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะแล้วคราวนี้คุณดิวพอได้ไปเห็นได้เห็นสเปซก่อนหรือเปล่าคะ
เออไม่เห็นเลยครับผมไม่เห็นเลยครับสเปซตอนแรกผมส่งแต่ตัวงานไปเลยแล้วแล้วพอไปถึงก็คือโอ้เขาเซตเสร็จเรียบร้อยแล้วผมตอนแรกโอ้เล็กนิดเดียวแต่แต่ประกบ
ค่ะ
ไม่รู้สึกอึดอัดเลยครับรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคมันมันน่ารักแล้วมันพอดีเลยฮะ
อ่าฮะ
แบบอย่างก็อย่างก็ถูกบอกว่าเออเนี่ยเท่าเนี้ยเจ็ดชิ้นเนี่ยพอดีเป๊ะเลยแล้วมันก็มันดีครับพอพอเมื่อกี้ได้ฟังเหมือนกันผมก็เพิ่งทราบว่าเออให้เหมือนเข้าไปเหมือนหน้าการ์ตูนเออโอ้โหผมชอบเลยนะ
อือฮะ ค่ะ
ใช่เลยรู้สึกเหมือนอ่านอ่านอ่าน
รู้สึกอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
เป็นช่องๆไปเรื่อยๆครับดูตั้งแต่ต้นจนจบ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่
ภาพไหนเป็นภาพแรกที่เริ่มในการเปลี่ยนแนวคะ มีมีรูปไหนเป็นรูปแรกคะ อ๋ออินเทอร์เน็ตน่าจะค้าง <laughs> ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโยเบรกสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ
โอเค ครับผม
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
รายการมองรอบทิศคิดทันข่าว โดยดีเจฟาสิริพรวิไลรักษ์และทีมข่าวนำเสนอวาไรตี้ข่าวสารเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม ติดตามมองรอบทิศคิดทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่นี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา
รู้ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art ห้า วันแบบจัดเต็ม ทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะ และบันเทิง โดยรูปแบบของสาระบันเทิง พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังและผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Variety Art ค่ะ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องหลังนิทรรศการ ต้องบอกว่าเป็นนิทรรศการที่โยชอบอีกหนึ่งนิทรรศการเลยนะคะ อันนี้เรามาพูดคุยกันต่อ ตอนนี้สัญญาดีแล้วเนาะ
น่าจะดีแล้วนะ
<laughs> ก็อย่างว่านะคะ รายการของเราเป็นรายการที่บอกว่าฟังก็ได้ชมก็ได้นะคะ ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันยังไงเนี่ยสามารถที่จะไปดูได้ต่อนะคะ ทางเพจของ คิว เอฟ เอ็ม นะคะ หรือไปที่ YouTube นะคะ VarietyYo Art Show ก็ได้ เดี๋ยวจะได้ดู เดี๋ยวจะมีอัปโหลดให้ ให้ ให้ชมกันนะคะ คราวนี้อย่างภาพไหนเป็นภาพแรกที่เริ่มเปลี่ยนแนวแล้วมาทำคะ
จริงๆภาพแรกเลยไม่ไม่ใช่ภาพการ์ตูนนะครับ
อ่าค่ะ
คือมาจาก ผมผมฝันวันนั้นมีอยู่คืนผมฝันถึงถึงลิซ่า
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
แล้วผมชอบเขาอยู่แล้วครับผมก็เลยรู้สึกแบบมันภาพตื่นมาแล้วมันแบบมันเป็นความทรงจำที่ดีมากอ่ะผมนึกถึงนึกถึงลิซ่าผมก็เลยแบบ
ค่ะ
ก็เลยวาดออกมาแล้วแล้วก็เลยลองเทคนิคใหม่เลยแล้วที่รู้สึกแบบ
ค่ะ
ใช่โอเคชอบเลยนี่ก็เลยเริ่มนี่แหละครับก็เริ่มแบบเอ้ยเราจะมาทำแต่เรื่องความฝันมันคงไม่ได้ครับเพราะเราคงไม่ฝันแล้วเราจะจำอะไรได้ขนาดนั้นทุกวันก็เลยเป็นยึกย้อนเอาเรื่องการ์ตูนขึ้นมาอย่างการ์ตูนรูปแรกที่เริ่มที่จับทำในซีรีส์นี้
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ อืม เออจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้น่าจะ ที่แรกๆประมาณเคนชิโร่เนี่ยแหละครับประมาณประมาณนั้น
อ๋อเคนชิโร่ใช่ไหมคะ
ไม่เริ่มไม่จำอาจจะเป็นที่สองที่สาม
อ่าใครเคนที่ใช่ใช่หมัดหมัดหมัดเทพเจ้าดาวเหนือไหม
อ่ะอ่ะไม่ใช่ครับนึกออกแล้วครับแคนดี้ครับแคนดี้จอมแก่น
อ่า
ใช่เป็นการ์ตูน
แคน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 ดี้แคนดี้คือตัวไหนอะ
อ่าตัวผู้หญิงตาโตๆครับคือผมอยากอยากวาดการ์ตูนตาโตใช่แล้วผมก็เลยนึกถึงว่าเอ๊ะ
อ๋อ อ๋อ
จะวาดอะไรดีก็เลยนึกถึงตัวแคนดี้
ผู้หญิงเขาจะเรียกว่าตาหวานวาดการ์ตูนตาหวาน
แต่เขา อ่าใช่ แต่วันนี้จริงๆอ่ะกับเรื่องเนี้ยผมก็ดูแบบน้อยมากเพราะว่าเก่าค่อนข้างเก่าแต่ว่าที่ชอบผมชอบ
ค่ะ
character แล้วก็มีภาพของตัวการ์ตูนแคนดี้เนี่ยอยู่ในในสื่อต่างๆกล่องสีไม้ของผมอะไรยังอยู่เลยทุกวันนี้ก็เลยรู้สึกดี ก็เลยเลือกเลือกขึ้นมา
ค่ะ แล้วคุณเลียวล่ะคะ ชอบตัวไหนที่สุดคะ
ของผมก็คงเป็นหมัดเทพเจ้าดาวเหนือครับเคนจิโร่เพราะว่า
อ่า
มันเป็นการ์ตูนที่แบบ น่าท่านย้อนกลับไปน่าจะประมาณมหนึ่งอะครับซึ่งตอนนั้นยังไม่คิดเรื่องศิลปะอะไรเลยแต่เห็นเพื่อนที่เขาเอามาอ่านแล้วเขาวาด
ค่ะ ค่ะ
วาดกันทุกคนเลยครับแล้ววาดแล้วแบบวาดแล้วเหมือนแล้วสวยด้วยไอเราวาดไม่เป็นเราก็พยายามจะวาดให้เหมือนแล้วสวย ก็วาดไม่ได้สักทีนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเราจะต้องตั้งใจวาดภาพให้ได้ไงครับมันก็เลยเฮ้ยมันก็เลยเป็น
อืม
จุดประเด็นว่าเออพอเราเริ่มวาดเออพอเราเริ่มวาดได้แล้วเฮ้ยเรามีความสุขกับการวาดละ เราก็เลยงั้นเราคงต้องเรียนศิลปะแล้วล่ะอะไรเงี้ยครับก็เลยเอ้ยนั่นเป็นภาพที่ทำให้เรานึกถึงอดีตที่แบบได้เป็นจุดเริ่มต้นของเราได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
พูดถึงว่านิทรรศการนี้ตัวของผลงานเนี่ยมันให้อารมณ์ของความฝันจริงๆนะคะ มันมีความฟุ้งอยู่ในผลงานไม่ว่าจะเป็นตัวเส้นสายต่างๆมันทำให้คิดถึงอดีตจริงๆ
อืม
อย่างของโยโยคงจะชอบแบบคอบราค่ะนั่นนะคะเพราะว่า <laughs> ออกแนวโหดนิดนึงออกออกแนวโหดโหดหน่อย
ตอนแรกนึกว่าแคนดี้ครับ
<laughs> ไม่ใช่แคนดี้ ว่าถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเคยชินแน่นอนแคนดี้นี่เราจะแบบว่าเป็นบอกว่าตาหวานใช่ไหมตัวการ์ตูนที่วาดของโยวาดวาดแรกๆก็วาดเนี่ยแหละค่ะการ์ตูนตาหวานอย่างเงี้ยฮะ
อื
นะคะ
ม
อ่านั่นนะคะก็ผู้หญิงก็จะแบบมีอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยวาดการ์ตูนตาหวานแต่ไปทอยตุ๊กตุนกับผู้ชายนะ <laughs> ค่ะนิทรรศการนี้นี่อยากจะให้คนดูเนี่ยค่ะที่เข้ามาชมเนี่ยเขาได้อะไรกลับไปบ้างคะ
เอ่อในส่วนของของผมใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
หรือหรือหรือทางของศิลปินอ๋อถ้า
อ่ะของของของในส่วนของ curator ก่อนนะ
อ่าในในส่วนของ curator เองเนี่ยคือ อย่างที่บอกตั้งแต่แรกครับว่า hippocampus เนี่ยมันคือความทรงจำระยะยาวเราก็เลยรู้สึกว่านิทรรศการครั้งเนี้ยเราอย่างแรกเลยอยากให้เขาได้ได้มีความรู้สึกมีความสุขกับอ่าความทรงจำของเขาเราก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าคนเด็กไทยในยุคสมัยหนึ่งเนี่ย เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีความสุขอยู่กับการ์ตูน ในวัยเด็กซึ่งไอ้ผมคิดว่าไอ้การที่เขาเข้ามาสัมผัสงานในในพื้นที่ของเราในในความอบอุ่นที่เราจัดให้เนี่ยครับในในสเปซแบบนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป น่าจะได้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 ความสุขแบบนั้นกลับไปแล้วโดยเฉพาะผลงานของศิลปินที่สเกลไม่ไม่ได้เล็กสเกลใหญ่แล้วมัน
ค่ะ
impact มากเนี่ยครับมันดึงความรู้สึกได้ดีเลยครับก็เลยรู้สึกว่าในในส่วนของของแกลเลอรี่คง
ค่ะ ค่ะ
คงอยากให้ความสุขได้รับความสุขแบบนั้นได้รับจินตนาการได้รำลึกถึงความทรงจำในวัยเด็กในความสุขแบบนั้นนะครับประมาณนั้นครับ
ค่ะแล้วคุณดิษพงษ์ล่ะคะ
เอ่อตอนผมทำเนี่ยผมไม่ได้นึกถึงว่าคนอื่นดูแล้วจะเป็นยังไงนะครับคือทำตามที่ใจอยากจะทำทำออกมาเรื่อยๆแต่ว่าพอพอไปที่นิทรรศการวันที่เปิดงานนะครับแล้วเห็นปฏิกิริยาของทุกคนที่เข้าไปอ่ะผมเห็นทุกคนแบบยิ้มมีความสุขอ่าหมดเลยทุกคนยิ้มถ่ายรูปถ่ายรูปเล่นกับรูปงานอะไรเงี้ยครับแล้วทุกคนแบบเหมือนยิ้มแล้วก็มาพูดกับว่าเออนึกถึงการ์ตูนเรื่องนี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยครับเออรู้จักเรื่องนี้เรื่องนี้
อ่า ค่ะ อือฮึ
มันก็กลายเป็นว่าเออมันกลายว่าเราสร้างงานเราแบบมันทำให้คนแบบหัวรำลึกถึงความทรงจำมีความสุขอย่างที่เป็นเหมือนกับที่เราทำไปโดยปริยายครับโดยไม่ผมไม่ได้ฟิกว่าต้องอย่างนั้นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เห็นจะเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ คือถามถามโยนะคะ โยว่ามันเป็นนิทรรศการฮิวใจ
<laughs>
คือในในโลกของปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่อะถ้าจะเห็นหลายๆนิทรรศการก็จะค่อนข้างจะดุดันโหดเถื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบดูดูให้มันดูแบบ แต่อันเนี้ยกับกับฉีกออกมาที่มันเป็นหรือไม่ถ้าเป็นการ์ตูนก็จะเป็นการ์ตูนอ่าแบบแบบณยุคปัจจุบันที่ทำแต่มันจะไม่ใช่เป็นเรื่องราวของตัวการ์ตูนหรือลายเส้นของในอดีตที่เรารู้สึกคุ้นเคย
อืม
แล้วก็คุ้นตานะคะก็รู้สึกว่าเห็นแล้วก็แอบเห็นหลายๆคนก็ไปโพสต์ลงมาใน
อืม
Facebook นะคะในโซเชียลมีเดียแล้วทุกคนก็ดูมีความสุขอย่างที่คุณเลียว่าไว้จริงๆนะคะและนอกจากเจ็ดชิ้นแล้วเนี่ยมีมี
อืม อืม
plan ที่จะทำมากขึ้นหรือเปล่าคะสำหรับคอลเลกชันนี้
เออในชุดการ์ตูนใช่ไหมครับมีมีครับตอนนี้คิดคิดไว้อ่ะบอกหน่อยก็ได้เป็นเป็นชุดเป็นมีอยากจะทำการ์ตูนฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปมั่งอะครับเพราะว่ารู้สึก
ค่ะ ค่ะ อ่า
มีซึ่งตอนเด็กๆก็มีฉายบ้างนะครับที่เราได้ดูเนี่ยผมจึงที่ไว้ก็ว่าจะทำซีรีส์ป๊อปอายสามตัวละครหลักอะไรเงี้ยครับแล้วก็พวกลูนี่ตู
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
นทีว่าจะจับตัวไหนมาทำ
อ่า
ปนปนเข้าไปบ้างครับเพราะเดี๋ยวคนคนต่างฝรั่งมาดูเขาไม่ค่อยอิน
ก็ <laughs> ดูดูแล้วแบบว่าเหมือนกำลังคุยกันแบบยุคเก้าศูนย์ยังไงก็ไม่รู้
<laughs> อ๋อใช่ครับ
<laughs> คือคุณเลียวคะอันนี้นี่นี่แนวเก้าศูนย์ใช่ไหมคะเนี่ย
อ๋อนิดหน่อยครับนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยครับเก้าศูนย์นิดหน่อย
<laughs> ค่ะแล้วผลตอบรับในฐานะที่เอ่อเป็น curator เป็นไงบ้างวันนั้นเห็นมีอะไรน้องเต้ก็มาใช่ไหมคะจากยาติกาก็มามากันหลายคนเลย
อ่าใช่ครับคือจริงๆแล้วผมว่าด้วยด้วยสื่อที่มันเป็นการ์ตูนนะครับมันมันเข้าเข้าถึงทุกคนวันนั้นในวันเปิดเนี่ยมีมีน้องๆมัธยมที่ที่เชียงดาวครับมาแล้วทุกคนก็สนุกกับกับกับตัวงานสนุกกับศิลปินซึ่งเราเราคิดว่าเอ้ยมัน
ค่ะ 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 ค่ะ
มันศิลปะมันมันเข้าถึงทุกทุก generation นะครับทุก ทุกอ่าทุกคนเลยที่ที่มาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีความสุขกับกับการจะอ่าจัดงานแล้วทุกคนได้ได้เข้าถึงได้ได้รับ รับชมศิลปะที่ ที่มัน มันฮีลใจอย่างที่คุณโยว่าครับเรารู้สึก
ค่ะใช่ใช่มันหิวใจ คือดูแล้วมันมีความสุขแล้วพอเราอยู่ในโลกที่เอ่อที่มันรู้สึกว่ามันดูเร่งรีบแล้วอึดอัดแล้วดูแบบว่ามันดุดันไปซะหมดทุกอย่างเลยถ้ามันมีอะไรที่เราให้หวนรำลึกถึงอดีตได้มันก็มีความสุขถามโยพอเห็นอันนี้ปั๊บนี่คิดถึงช่องเก้าการ์ตูนคิดถึงตอนเด็กๆที่แบบไม่ยอมวันธรรมดาไม่ตื่นแต่พอวันเสาร์อาทิตย์ปั๊บตื่น
ครับ นะ เป็นเหมือนกัน
ตื่นตื่น
เป็นเหมือนกันครับ
เป็นเหมือนกัน
เป็นใช่ไหม
เป็นทุกเป็นทุกคน
ตื่นไปเรียนแต่ตื่นมาดูการ์ตูนโอเคครับ
เออ ใช่ใช่ตื่นมาดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วโยยังจะมียังคุยในในไลฟ์ส่วนตัวบอกว่าเนี่ยเอ่อเราจะจินตนาการถึงเวลาที่เราทานอ่าข้าวแกงกะหรี่ขึ้นโดเรมอนจะมีข้าวแกงกะหรี่ใช่ไหมคะชอบทานไอ้ตอนเด็กเราไม่รู้ไงเราก็ไปเอาน้ำราดหมูน้ำหมูสะเต๊ะอะค่ะเอามาราดข้าวพอแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือข้าวแกงกะหรี่
อ่า
ใกล้เคียงครับสีใกล้เคียง
อ่ะ <laughs> คุณเรียนเป็นคนทำแบบว่าทำกับข้าวใช่ไหมเออเป็นเชฟนี่ถ้าโยไปที่ที่เชียงดาวก็พอโยข้าวแกงกะหรี่ปั๊บด้านความหมายของโยคือต้องไปเอาน้ำหมูสะเต๊ะมาราดให้โยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ครับสำหรับคุณโย
<laughs> ก็ถือว่าเป็นนิทรรศการที่อยากจะให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมอะค่ะได้มีโอกาสไปดูและไปชมนะคะช่วงนี้เนี่ยเชียงดาวสวยใช่ไหมคะช่วงช่วงนี้ต้องถามมาคุณเลยเพราะว่าปีที่พักด้วยเออ
ครับ กำลังเขียวเลยครับเชียงดาวเขียวแบบเขียวจริงๆครับเขียวหลายๆเฉดซึ่ง มาแล้วมันจะรู้สึกรักในความรู้สึกของคนอยู่เองครับมันจะแบบอืม
ค่ะ
ชุ่มเย็นครับสุขสงบประมาณนั้นครับผม
ค่ะ อือหือแล้วตอนนี้ที่พักเปิดหรือยังคะ
นะ ที่พักเปิดแล้วครับเริ่มเปิดแล้วครับคือหลังจากนิทรรศการคาเฟ่ที่พักเปิดปกติครับช่วงอ่า
ค่ะ
วันพุธถึงวันอาทิตย์
ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะใครไปที่ที่นี่นะคะต้องได้ทานแบบว่า
ครับผม
chef's table นะคะ <laughs> เนาะ
Chef's Table จะเปิดช่วงช่วงฤดูหนาวนะครับปีนี้
อ๋อเพราะฉะนั้นต้องรอหนาวก่อน
แล้วเดี๋ยวทาง ได้ครับทางเพจจะแจ้งอีกทีว่าจะเปิดประมาณกี่เดือนครับ
ค่ะก็เรียกว่านะคะสำหรับใครที่แบบว่าจะไปที่เชียงดาวนะคะอยากจะไปชมงานศิลปะดีๆนะคะเรื่องที่พักไม่เป็นไรพักที่นี่ที่นี่มีที่พักให้นะคะได้แบบว่าอิ่มเอมธรรมชาติขนมก็อร่อยนะคะพูดแล้วดิฉันก็แบบว่าปาดแบบ
ครับผม ครับ
แบบน้ำลายไปไปทีไรต้องไปทานข้าวไปเลยที่นี่นะคะคราวนี้ว่านิทรรศการนี้จัดถึงเมื่อไหร่คะ
เอ่อจัดถึงวันที่ห้ากันยานะครับ
ค่ะ
ครับอ่า
ก็ยังยังยาว
อีกยาวครับอีกสองเดือนครับประมาณครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนิทรรศการที่โยเห็นแล้วน่า น่าสนใจมากๆเลยนะคะ และตัวของคุณริวเองตอนนี้นี่มี plan อีกไหมคะเนี่ยนิทรรศการของตัวเองด้วย เพราะเป็นศิลปินด้วย
ก็ หลังหลังจากของคุณเซฟนะครับหลังจากเนี้ย
ค่ะ
พอพอหมดห้าอ่ะห้ากันยาครับน่าจะประมาณวันที่สิบกันยาครับก็เป็นเป็นซีรีส์ใหม่ของผมครับ
ค่ะ อือหือ จะเป็นเป็น
ต่อต่อเนื่องเลย
อ่า คราวนี้จะเป็นแนวไหนคะ
คราวนี้อ่า อันดับเลือกเลือกเอ่อแนวแนวจริงๆน่ะ โดยส่วนใหญ่ของผมเนี่ยพูดถึงความสุขสงบของชีวิตอยู่แล้ว
ค่ะ
ตอนแง่มุมของชีวิตที่ที่ประสบการณ์ที่เราผ่านมาแต่ว่าคราวนี้เราจะใช้เทคนิคอื่นๆบ้างเนี่ยครับ
อ่าฮะ
คราวนี้เราพอดีเจออาจารย์เจงบ่อยครับช่วงช่วงที่ผ่านมาเรารู้สึกเฮ้ยเราจบศิลปะไทยนะเราน่าจะใช้ไอ้เทคนิคศิลปะไทยที่เราจบมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
มาใช้ในงานดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยอาจอาจจะมีแนวเป็นภาพเขียนไทยภาพจิตรกรรมไทยเป็นอ่า
อ่าฮะ
เอ่อวัสดุ ไทยบ้างอะไรครับเอามาเอามาใช้ สื่อสารในในงานชุดใหม่นะครับจะ
ค่ะ ค่ะ
อุบไว้ก่อนครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวส่งให้คุณโยดูครับ
อ่ารอรอชมรอชม รอชมเลย เพราะว่าจริงๆแล้วพอได้มีโอกาส
ครับ
เดี๋ยวนี้โยมีโอกาสไป ไปงานกับกระทรวงวัฒนธรรมบ่อยมากขึ้น ยิ่งเห็นความสำคัญของงานแบบจิตรกรรมไทยมากขึ้น
ครับ
แล้ว และอันนั้นแหละค่ะ เป็นอะไรที่พอโยเวลาไปคุยกับใครนะ เขาก็จะนึกว่าโยพูดเก่งจังเลย บอกไม่ใช่หรอก คนเรียนงานไทยอะเขารู้ ไอโยนี่นะผิวผิวฉิวสิวเองเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีก อีกอันที่น่าสนับสนุน และของคุณดิษพงษ์นี่โยรู้สึกว่าเราได้เห็น painter อะ
ครับ
เราเห็น painter เดี๋ยวนี้น้อยมาก
อืมใช่
อือฮึ แต่ว่า เอ่อ ของ ของคุณดูเป็น painter มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้น stroke แบบโอ้โห เห็นแล้วแบบ มันแทนอะ แล้วมากกว่านั้นคือ คือมันได้ฝันจริงๆ แล้วมันได้อารมณ์มากจริงๆ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ฟังอยู่นะคะ แล้วก็ได้ชมอยู่นะคะ ก็ตามไปดูได้ ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะคะ ติดต่อไปที่เพจของ hippocampus ได้นะคะ
ครับเชียงดาว
ถามได้นะคะ แล้วคุณดิษพงษ์คะ มีอะไร มีเพจหรืออะไรฝากถึงแฟนๆ อ่า คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไหมคะ
เอ่อก็ก็ขอขอให้มีโอกาสถ้าไปเที่ยวแถวเชียงใหม่เชียงดาวเนี่ยให้แวะก็ไปชม
ค่ะ
งานดูครับว่า
ค่ะ
ดีครับดี
ค่ะ ถ้าไงต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะ และต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรายการแล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ห้ามพลาดกับวันแห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนะคะ เดี๋ยวจะได้พบกับนะคะ อาจารย์เต้นะคะ ดอกเตอร์ปรมาพรนะคะ พบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้นะคะ โยและทีมงานทุกคนคงจะต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ครับ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม